สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาอยู่กับพี่ฟ้า channel นั่นเอง แม่เพิ่งสั่งอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย มาเปิดกล่องกันเลย
ดูกันเลย สั่งอะไรมา
น่า แม่สั่งที่สอน จากกันแล้วมาทุกคน วะ นี่อะไรพวกขยะ เอากลับ
ไหนโชว์ดูดิ
ด้านหน้านี่เอง
ที่อะไรนะ ที่อะไรนะ
ที่ถอดขนจักรเล่
ที่ถอนขนจักแร้เหรอ ไหนดูดิ เฮ้ย นี่อันนี้
อันนี้นะคะ
มาดูดิ เรามาลุ้นกันนะคะว่าเปิดติดหรือเปล่า
เปิดได้หรือเปล่า ไม่ได้ ไม่มีนี้ ไม่ได้จะเปิด ทำไง แม่ทำไมอ่ะ ทำไมหน่อย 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 โอ้
มาดูซิ
จริงๆแล้ว
อ่ะ
มันเหลือ 4.8
เหรอ โอ้โหอะไรเนี่ย
What?
เอือก โอ้ยอย่าโดน
อืม
อ่ะตี แล้วก็ต้องปล่อยมือจึ๊บจึ๊บ
วิธีทำยังไง
ไหนได้อะไรบ้าง ไหนประกอบด้วยอะไรบ้าง บอกสิเปิดออกมาได้อะไรบ้าง แบบนี้เลยได้มาแบบนี้ เปิดติดหรือเปล่า นั่นได้อะไรคะ
นี่อะไรนะ
ว้าวถุงใส่
บุ๋งใจ นี่อะไร อ๋อ ดึงมันไม่ออก ดีใจอย่างเงี้ย
อ๋อ
ที่เก็บไว้ What?
นี่ ที่ชาร์จ ไปเปิดไฟดูก่อน ว่าไฟเข้าหรือเปล่า
อันนี้อะไร
ยี่ห้ออะไรเนี่ยฟ้า
ไม่รู้
ยี่ห้ออะไรเนี่ย
วาซาบิ
คีมิ
คือ
คามุเค เอ๊ะแล้วมันจะยังไงแล้วมันจะ
ฉันต้องขัดมันให้สวย กับแกะแกะ นี่คือที่เช็ดอ่ะ นี่คือที่เช็ดของ
ที่เช็ดเหรอ
มัน
มา ลองชาร์จไฟดูนะว่าเข้าหรือเปล่า มา ลองดูสิฟ้ามันเครื่องมันทำงานหรือเปล่า
ที่มันจะโอเค
นี่ราคา300นิด
โคตรถูกอ่ะ
ๆใช้เข้าไป แบบนี้
เดี๋ยวไง
แล้วยังไง
ใช่ไหมคะ
เฮ้ย ไฟติดแล้วใจะเย็น
เออ
ไฟติดแล้วแล้วยังไงอ่ะ เฮ้ย
หลับตาไว้
ต่อไว้เปิดติดหรือเปล่า1 2เอาฟ้าดู1 2เฮ้ยข้าคือ ไอรอนแมน อ๋อแล้วมันจะ
แล้วใส่
มาเอาไถขนดู นี่เป็นระบบสองหัวคู่ค่ะสองหัวแบบนี้นะคะ มีไฟด้วยนะ โอ้โห เยื่อโอ้ มอเตอร์มันแรงมาก โอ้ นี่ต้องทำแบบนี้
ฉันไม่อยาก
แบบนี้ ดู จะ ดึงขนเรามานะคะดึงขนเรา
อยากจะเป็นลม อย่าให้มันเป็นนะ
ลองมาลอง
ไม่เอา
นิดนึง
กูค่ะ
สีนี้นะคะ อ้าว
นี่วันนรกแตก
ลองซื้อมาเล่นดูได้นะคะ แบบนี้นะคะ
อย่างกับของเล่น
เอาฟ้ามีอะไรจะพูดกับเพื่อนๆไหม
มี
มีงั้นเจอกันคลิปหน้าเลย
ไม่
เจอกันคลิปหน้าเลยแล้วบอกมือบ๊ายบาย
ไม่อันนี้มันสามารถใส่อันนี้ได้ด้วย มันสามารถ นี่ และอันนี้กับอันนี้ มันสามารถเก็บได้เลยใช่ไหม
จริงๆแล้วเปลี่ยนหัวได้นะโอ้ อันนี้คือขนมันขนเมื่อกี้นี้นะคะไหน ขนแขนที่เมื่อกี้ที่เรา ลองดูนะเนี่ยสีดำๆสีดำๆขนแขนนะคะ
บ๊ายบาย
โหรุนแรงมาก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ
ถ้าอย่างนี้ก็กด dislike นะสิต้องกดอย่างนี้ ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
ไม่ โอเคกด
อย่างนี้สิ
โอเคกดไลค์กดแชร์
กดอะไร
กด subscribe ด้วยนะคะกด
ใช่ใช่ใช่
ไลค์กด แชร์ กด subscribe ด้วย บ๊ายบาย